สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่พวกเรา ตัวละบาทอยากเล่นเอโอเคครับ
ตัวระบาดอยากเล่น
วันนี้เราจะมาเล่นเกมพิมพ์ โดยไม่มองแป้นพิมพ์กันนะครับ เราจะแบ่งเป็นคู่ทั้งหมด 4 คู่ ก็ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมถึงมาเปิดคลิปแบบนี้ วันถ่ายพวกเราลืมกดอัดคลิปกันตอนเปิดคลิปครับ ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันดีกว่าครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้คิดคำให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา
เอา
มาบอกเพื่อนแล้ว เดี๋ยวพิมพ์กันเลยดีกว่า ไป
ไป
ใครอ่ะ
โอ้ย
อะไรนะคำว่าอะไรนะ
ช้าช้าง
ช้าง
ช้างตายทั้งตัว
ช้าง
ตายทั้งตัวเอาไปบัวปิด
ช้างตาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น
อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะบอกคำก่อนนะครับ ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัวปิดไม่มิด เริ่ม
ตายทั้ง
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาจ้า
ตาย
เฮ้ย
ทั้งตัว
เมลอนเอา
เอา
เอาแล้วเฮ้ย
โอ้
มา
โคตรตึงอะครับ
อะไรมาปิดเลยนะ
ไม่มี
อ่ะ
ไม่มิด ไม่มิด
ไม่มิด
อ๋อมีอ๋อมีไม่มิดด้วยนะ
อ่า
ไม่
เออ เพลงดับเพลงดับเออ มาแล้วมาแล้ว
มิด
อ้าวโอเค
อ่าโอเค
คุณมั่นใจเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะคุณเปิดตาก่อน
แก้เปล่าจะแก้เปล่า
คุณเปิดตาก่อน คุณเปิดตาก่อน เดี๋ยวค่อยให้เปาเปิด
อ่า
แล้วคุณดูสิ่งที่คุณกินนะฮะ
Let's go
โอเคนะ โอเค
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะ
นะรีวิว
เปิด เปิดหู เป่าหนึ่งสองสามอ่ะฮะ คุณทายฮะ
ทายทายทาย
ทายฮะ
อ่านหน่อยอ่านหน่อย
อ่านอ่านอ่านฮะ
อะไรอะอะไรอะอ่ะนอนอคืออะไรอ่ะ
มีโอกาสให้ทายสองรอบนะครับ
อ่าสองรอบ
เดี๋ยวขอสะกดแป๊บนึงอ่ะ
อ่ะ
อ่าน้องแล้วเสือ
พิมพ์ที่อะไร ผมว่าน่าจะเป็น โหใครเดาได้วะ
อ่า ผมใบให้มีสิบพยางค์
อืม
ผมว่าน่าจะเป็น
อ่ะ
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
มั่นใจไหมมั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจเปล่าในรอบแรก
ไม่มั่นใจแล้วถ้าไม่ครบไม่มั่นใจแล้วสิบเลยเหรอ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
สิบพยางค์ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
สิบคำสิบค
อันนี้คุณไปแล้วหนึ่งรอบนะ
เออเฮ้ยอีกรอบหนึ่ง
รอบ
สิทธิ์แค่รอบ
ไม่ไหว
สุดท้าย
เดียวนะ
วะเจล
ไอ้เหี้ยกูกู
กูไม่ไหววะเชี่ยเอ้ย
ยังไงคิดคิดคิดเฮ้ยชักนานแล้วเอานับนับไปหลังนะไม่หลังอ่ะ
อ่า ห้า
ยายกินลำไยน้ำยายไหลไหลย้อยอะ
สี่ อ่ะ
อ่ะ
ไม่
ยืนยันเป็นคำตอบสุดท้ายอ่ะ
ไม่รู้
เป็นคำตอบที่ผิด
อ่ะยืนยันเปล่า
ยืนยัน
อ่าแล้วให้
โอเค
เป็นคำตอบ
เพื่อนมาเฉลย
อ่ะให้เพื่อนเฉลย
ให้เพื่อนคนเฉลย คำตอบที่ถูกคือ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมา
โอ้โหย
อ้าอ้า
ไอ้เหี้ย
อ้า
ใครจะเดาถูกบอก
อ้าอ้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ้าว
เดี๋ยวว่าแต่ช้างตายเลย
อ่า
กูตายก่อน
อ่าต่อไป
นี่
สลับกัน
น่าจะเป็น
เปามาพิมพ์ เจมส์ไปทาย ไป
อาสวตีกมต
มันมาไงวะ
เฮ้ย ผมต้องรู้คำก่อนแต่
เดี๋ยวสิพวกเราประชุมกันอยู่
ไม่ไม่เดี๋ยวผมบอกไง
พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
โอเค โอเคป่ะ
เปิดเพลงไปนะมึงอ่ะ
เปิดดิเปิดอยู่
เฮ้ยมึงได้ยินด้วยเหรอเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอยู่
โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้คิดคำกันมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาบอกเปากันเพื่อให้เปาพิมพ์ และให้เจมส์ทาย มา
ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ภาษาไทยปะเนี่ย
ภาษาไทยภาษาไทย
ใช่ใช่ภาษาไทยครับ คุณพิมพ์ได้เลย
เอาเรื่องไอ้เหี้ย
ไก่จิกเด็กตายเด็กตาย
เด็ก
แก
ใจจิตเด็กตายเด็กตายมันปากโอง
แก กูพิมพ์ถึงไหนแล้ววะ
ไม่รู้ครับ
มันบอกไม่
บอกไม่ได
ผมไม่รู้ค้รับ
ได้
ผมไม่รู้ครับ
ตายแล้ว ตายแล้ว อ่ะ
ตายแล้วไม่
เฮ้ย
มันมาจากคุณอะตายแล้ว เออโอเค
เออโอเค
เออโคตรเอาสวย
โอ้ยยังตึง
โอเค
อุ้ยตึงจริง
ถ้าพูดอย่างนี้ กูไม่แก้แล้ว ไม่แก้แล้ว
ใกล้เคียงใกล้เคียง
เสร็จแล้ว
โอเคคุณ
ใกล้เคียง
เสร็จ
พร้อมอ่ะมั่นใจเปล่า
มั่นใจ
มั่นใจเพื่อนเจมส์ผมมาก
โอเค
เดี๋ยวขยายออกให้หนะคั่วก่อน
โอเค
อ่า เจมส์พร้อม
อ่า
อ่าพร้อม
อ่า
เฮ้ย ได้อยู่
อ่า
คุณเงียบเลย คุณเงียบเลย
คุณพร้อม
เอ้าไอ้เหี้ยกูพิมพ์เหี้ยเลยวะ
ถ่ายหรือเปล่า
กูมั่นใจ
อ่ะ
อ่ะ
มา
น่าจะไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่ง
ยืนยันเปล่ายืนยันเปล่า
ยืนยันเปล่า
ยืนยัน
คำตอบก็คือ
เดินไปเลย
ไก่จริงได้ไปได้ไหมบอกเลยสุดยอดเดียว
เอาเรื่อง
วู้ไอ้เหี้ยเอ้ยไงล่ะได้คำแรก
ต่อไปของใครครับ
มาฮะ ตอนนี้เราได้คำแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะบอกพี่โฟมกันนะว่าให้พิมพ์ให้พี่แบงค์อ่านไป
ใส่หมวกก่อน
เป็น
ผมใส่หมวกก่อนผม ใส่หมวกก่อน
เออใส่บอกกัน
ใส่หมวกก่อน
อ่า
ใส่ใส่ดีดิใส่ใส่บอลผมดิ
เดี๋ยวให้อ่าเดี๋ยวให้อ่า
อะไรวะ
เสบอกไป
ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่
อ๋อโอเค
มาเริ่มกันฮะ เฮ้ย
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 มา
มาว่ะ
พูดเอา
เฮ้ย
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 มาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยววะแต่ว่า
หาหาหาเออ เออ
เฮ้ย
เออ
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 ผมว่า
ยังไงก็ได้ขึ้น
กูว่าได้อย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ย
สิทธิชัยเขาเขาเก่ง
ก่อน
อยู่ที่อยู่ที่นี่อาจจะโง่หรือไม่โง่นั่นเอง
เขาเรียนคอมมา พิมพ์ไม่ครบติช้าเต็มที่อะ
ยี่ตึงชิบหาย
เออ เอา
เอ้ยเฮ้ยพี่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 
ไอ้ยมึง
เฮียมึงจะมึงโอ้มึงดีแล้วกิ้วดีแล้ว
ได้ได้ได้ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออโอเคอ่
อ่า
ยืนยันไหมจะแก้ตรงไหนไหม
ะ
ไม่ยืนยันละเอ้ยยืนยันยืนยันยืนยัน
ไม่ ไม่ยืนยันแล้ว ยืนยัน
แล้วก็เรามาเปิดตาแบงค์กันเลยนะครับ
อ่า เปิด
พร้อมมาเปิดตา
Surprise, motherfucker.
ใส่แว่นเลย อ่ะเห็นแล้ว
อ่าอ่ะ ว่ามาครับลูกพี่แบงค์
มีแฟนเล่นของเพื่อนไหนวะ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นตีนไก่ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่
ยืนยันคำตอบไหม
ยืนยันไหมยืนยันไหม
ยืนยันคำตอบไหมฮะ
ยืนยันนะ
ให้เพื่อนเฉลยนะครับ
สามสองหนึ่ง
ยังไงก็ได้ขึ้น
กูว่าได้อย่างเงี้ยก็ได้อย่างเงี้ย
สิทธิชัยเขาเขาเก่ง
ก่อน
ใช่ไหมครับ
ไก่เห็นติงงูงูเห็นนมไก่
เย้ผมพิมพ์ได้ผมพิมพ์เก่ง
อ่าต้อง มาสลับสลับสลับ
ไม่มีบ้า
เฮ้ย
ไม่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 
อะไรอ่ะ
ไม่ไป
ไม่ไม่ มันมันพลาดมาได้คนแล้ว
เดี๋ยวหลับตาไว้ก่อน
หลับตาก่อน หลับตาไว้หลับตาไว้
โอ้โห
ไอ้ไอ้บอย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 พี่ป่ะบอยบอยเฮ้ยนั่นไอ้เพื่อนอ่ะตอบก่อน
อ่า เฮ้ยผม
ผมไม่ได้แล้วผมไอ้นี่ผมไม่ได้แล้ว
ผมผมมั่นใจเมื่อกี้คุณเก่งเว้ย
ไม่ได้ได้
คุณต้องปิดเพิ่มอีกอันหนึ่ง
มาหนึ่งโฟมมาหนึ่งโฟม
คุณใส่ในค้างไว้แล้วปิดเพิ่มอีกอันหนึ่งเฮ้ยอีกครั้งเลย
คุณรับตาก่อนเจ๊ปิดตาก่อนเจ๊
พับไปเลย
F F F ใส่ค้างเลยใส่สองอันเลย อ่าผมว่าผมผมเก่ง
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อ่าปิดไปอีกอัน
ลบบวกให้หน่อย
อ่าปิดไปอีกอันหนึ่ง
โอเคได้แล้ว
นี่ก็
มาเดี๋ยวบอกคำลูกพี่แบงค์ฮะ ไปฮะ ได้บอกลูกพี่แบงค์แล้วนะฮะ
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย มามา มาเอาตัวแรกมาแล้ว
เสือซ่อนงา
ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่เขามีแต่เสือซ่อนเล็บ
คำอะไรอะพี่แบงค์พี่แบงค์คำอะไรอะคำไม่หยุดเลยอะหยุดเลยอะ
โฟมมันอันนี้ว่ะโฟมโฟมไม่ขึ้น
พอแล้วเอฟ
เดี๋ยวให้ใจไม่ออก
เออหายใจไม่ออกหายใจออกน่ะ
เฮ้ยมันยาวขนาดไหนเหรอคำทำไมพิมพ์นานจังวะ
เฮ้ยความไม่คำไม่ได้ยาวเลยเพื่อน
อืม
เขามีไอ้นี่ไง ความเขากำลังนึกภาพแป้นพิมพ์ในหัว
อ่านึก ถูกต้อง ไปเลยฮะ
มาครึ่งทางแล้วตอนนี้
ยกไงยก ชะชะ
มาแล้วมาแล้วมานะ
ตายเพราะเอฟ
มาเลยแหละ
ตายเพราะเอฟ
แป้งเต็มมูกอะ
เออ เฮ้ย
อันนี้ฝั่งนาข้าวเลย
เฮ้ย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 เขาได้อยู่นะทำเป็นเล่นไป
เออ มาถูกแล้วล่ะ
เฮ้ยมาดีนะเฮ้ย
เฮ้ย
คุณยืนยันไหมครับ จะแก้อะไรไหมครับ
อ่ะแก้ได้ไหม
ยืนยันไหมครับยืนยันไหมครับ
ยืนยันยืนยัน
อายุ
อ่ะ
อ่า
ยันนะยืนยัน
ยืนยัน
ยืนยัน
โอเค
ถอดหูฟังฮะ
ถอดถอดหูฟังกันก่อน
ไอ้เหี้ย
ได้อยู่
เงียบปะ เงียบปะ
เพราะว่าคุณดมไปหมดแล้ว
เป็นไงมั่นใจว่าตอบถูกมากแค่ไหน
กี่พยางค์บอกก่อน
ครับว่าว่า
อันนี้อ่า
เอ่อมีห้าพยางค์
ห้าพยางค์คุณคิดว่า
ห้าพยางค์
แปลว่าอะไรครับ
เป็นไง คิดคิดว่าอาถอดกี่เปอร์เซ็นต์
แล้วมึงทำอะไรมึง
เฮ้ย แต่ผมว่ามันได้
มันมีเขาอยู่
เออ มันมีเขาอยู่
เออ มันมีเขาอยู่
อายุ
ยังไงยังไงช้านะช้านะ
เฮ้ยแต่จะทำอะไรทำอะไรมาจมูกข้าวทำอะไรมา
ไม่รู้
ผมปากเก่า
คุณลองเดามาก่อน
ห้าพยางค์
แปลว่าอะไรห้าพยางค์
ตำน้ำพริกปะ
เอา อ่ะยืนยันเมื่อไหร่ยืนยันเมื่อไหร่
ดีๆตีใจ
เออเอออ่ามั่นใจป่ะ
มั่นใจเปล่า
มั่นใจหรือเปล่า
ใจเย็นใจเย็น
ห้าพยางค์ห้าพยางค์
ไม่ยากยากจริงห้าพยางค์
เห็นเขาขึ้นภูเขาปะนะ
เขาคงแล้ว เขาคงยังอยู่
ไปเงียบไปคุณอะ
มาเลยเพื่อพับเลยตีใจ
โบ๊ะไปเลยประโยคนึง
เอ้าสาม
มึงไม่โบ๊ะอีกเลยกูโบ๊ะกันแล้วเนี่ย
สอง
อ๋อ
กี่ช้างละมั่นใจคำตอบไหมครับ
ยืนยืนยันคำตอบไหม
ตอบไหม
อยู่แล้วเขาตอบไหม
ไม่ยืนยันไม่ได้แล้วไอ้อะ
อ่าฟังเพื่อนตอบ
เลย
อ่ะเออ
เลยเอ้า แบงค์ตอบคำตอบที่ถูกต้อง
ปลาหม้อตายเพราะปาก
บักไปบักไปบักไป
โอเคนะครับ เราได้คำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาบอกคุณปูพินวัตรกัน โดยให้คุณเจทาย
อ่า
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ไปฮะ
ไปฮะ เริ่มได้
เริ่มได้
ตอนเนี้ยที่กูถ่ายผิดกูก็ไม่กลัวอะไรแหละมันกูโดนไปแล้วอะ
เฮ้ย ตัวแรกมาแล้วว่ะ เฮ้ย มาแล้วว่ะ
เราคำว่าอะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ย เราหยุดแป๊บแป๊บหนึ่งเลยมาคุณไม่ไหวแล้วเขาจมูกแสบมาก
ผมว่าพี่ผมว่าพี่ปูพินวัฒน์เนี่ยเขาหายไปหลายคลิป
อ่า
แล้วความสามารถของเขาของเขาค่อนข้างเยอะ
เออแต่คุณอะคุณเข้าให้ไป
รู้จัก
มองไม่เห็นว่ะ
โอ้ไล่อีพีปะเนี่ย
อะไรพี่
ไปพี่เลย
โอ้ไล่คลิปจัดคลิปสั้นเขาก็หาย
อืม
นี่นี่นี่
นี่
อ่า
ยืนยัน
มั่นใจนะ
อ่ายืนยันมั่นใจ
ไม่มั่นใจ
โอเค
อย่าใส่หัวได้ไหม
อ่ะ
อ่า คุณเปิดตา
เปิดตาครับ
อ่า แล้วคุณดูที่คุณพิมพ์
โอ้โหย
อ่ะพร้อม
เปิดดูฟัง
อ่า คุณเปิดมา
โอ้ยเหี้ย
กูเล่นพอพอไม่เก็บไหม
อ่ะคุณทาย
ไม่ได้
โอ้โห
มันไม่ใกล้เคียงเลยอะ
มีอะไรที่มันถูกต้องปะ
ใช่
เจ็บเจ็บ
เจ็ดเจ็ดพยางค์ฮะ
เจ็บพยางค์ฮะ
เป็นสำนวนเนี่ย
เออมีอะไรถูกไหมก็ไม่แน่ใจนะ
สำนวนเป็นสำนวน
ไม่แน่ใจเป็นสำนวนหมดแหละเออ
ผมเข้าใจเลยเจ
เป็นสำนวนหมดแล้ว
มาเป็นสมาธิหมดเลย
เป็นสุภาษิตหมดเลย
เออ เป็นสมาธิที่เราคุ้นเคยด้วย เออคุณเคย
มาพร้อม
เครียดจัดดูอะไร
เอ้าคำตอบคำตอบข้อแรกอ่ะ
กี่พยางค์
เจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็ดพยางค์ฮะ
ผมบอกได้เลยว่าคำเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้บอกไม่ได้เลยฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ใช้คำว่าเขาพิมพ์ตึงดีกว่าเขาพิมพ์ใกล้เคียงมาก
ตึงเออ
จริง
ใกล้เคียงกว่านี้ไม่มีแล้ว
โคตร
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงกว่านี้คือถูกแล้ว
อ่ะ
ยังไง
รอบแรกคุณจะตอบว่า
เฮ้ยมันตันจริง พอมันอ่านแล้วมันตันจริง
อ่ะตันตันใช่ใช่
คุ้นเลยคุ้นเจ๊ยังไงเองก็คุ้น
อ่านไม่ออกอืม
ใช่ใช่เมื่อกี้ผมก็ตันเมื่อกี้
ตันจริง เนี่ยเขา standby รอแล้วผมคุณมีโอกาสสองครั้งอ่ะ ตอบมาก่อนรอบแรก
อ่ะ
รอบแรกตอบมาก่อน
มือไม้พายเอาเท้าลาน้ำ
เดาๆดู
ยืนยัน รอบแรก
รอบแรกก่อน
อ่ะ
อ่ะถูกปะ
ผิด
ผิดนะผิด
ผิดโอ้โห
รอบสอง
โอ้ย
ตึงฮะ ตอนนี้
คุ้นอะ
ผมก็ตึงทั้งตัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ลองไล่ไปไม่ต้องมองกูไม่ไม่ใช่เรื่อยหรอกต้องลองไล่ไปเรื่อย
สร้อย ดัชชะอะไรวะ
เออไล่ไปเรื่อยอ่ะมันต้องคุ้นอยู่แล้วแหละ
คุณเคยเจอเมื่อตอนประถม
โอ้โหใบ
ใบ
บอกเลยเจอเต็มเลย
คุณเจอช่วงระหว่างป .1 ถึงป
เมื่อกี้เหมือนไม่ไปหรอกมึงวะ
.6
เอาไปให้แล้ว
เราได้ไหม
เมื่อกี้กูตายทั้งเป็นเลย
เริ่มคิดนานแล้ว เดี๋ยวจับนับเวลาถอยหลัง
โอ้ยตีโหดด้วย
อ่ะนับเวลาถอยหลังสิบ
สิบ เก้า
เก้า
มั่นใจตอบไป
แปด
แปด
ตอบไม่ได้เราขึ้น
เจ็ด
เจ็ด
รีบตัก
ตอบไปเลยมั่นใจ
อะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นับขึ้นรีบตัก
อ่ะ
น้ำขึ้นให้รีบตักยืนยันเปล่า
เออ ยืนยันยืนยัน
ยืนยันเปล่ายืนยัน
ยืนยันอ่ะ
เออ
เอา
เฉลย
ก้มหัวตำน้ำพริกอะไรแม่น้ำ
กูตีเหมือนกูตีแขนใครเลย
กูว่าเปลี่ยนจากบทลงโทษเป็นพวกเราเป็นโดนเป็นผู้ประสบภัย
ใกล้เลยอะ
อ่ะ
มีน้ำเนี่ย
ต่อไปเราจะสลับให้เจไปพิมพ์ ปูมาทายไป
ใช่ ครับผม let's go
พอแล้ว
เฮ้ย เอาคำไหนดีวะ
นี่มึง โอเคตอนนี้เราได้คำเป็นที่เรียบร้อย
มามาประจำที่ประจำที่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึงนะลบกรอบแป๊บหนึงเดี๋ยวเราจะมาบอกคำเพื่อนกันก็คือ กิ้งก่าได้ทอง
ไอ้เจมส์เก็บของแขน
ดีนะครับได้ยินนะครับ อุ้ยมาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยตึงตึง
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยมาถูกด้วยนะเฮ้ย
ขอซอยนะ
เฮ้ย
เอาว่าอันออกด้วย
อุ้ย
ไปทำเป็นเล่นไป
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
ชิป
ง่ายไปปะวะ
คุณ
เฮ้ย
ผมว่าเขามีซอมีแล้วเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
คุณมั่นใจเปล่า
มั่นใจ
โอเค เปิดตาก่อน คุณเปิดตาก่อน อะคุณดู
อ่า คุณดูก่อน อ่า พอได้พอได้พอได้
อะคุณเอาออก
อะปูปูพอแล้วปูปูปูอ่าได้แล้ว
มันพอแล้วมันพอแล้ว
อ่า
อะ คุณตาย
ผม
มีสี่พยางค์แค่นั้น
เป็นคำที่ไม่ได้ยากอะไรเลย ผมว่าคุณได้ เพราะว่ามันมีเขาโครงอยู่
มันมีเขาโครงอยู่นิดนึงอะ
พอพอไปแค่นี้พอ
เออ
อะ
A few minutes later.
นานนะชักนานนะชักนานแล้ว
อะไร
ชักนานแล้วนะ
รับแรกมาก่อน
กิ้งก่าได้ทองเหรอ
ยืนยันเปล่ายืนยันเปล่า
ยืนยันเปล่า
ยืนยันครั้งแรก
อ่า
คำตอบคือ
คำตอบคือ
ยิงกาได้ทอง
อ้าวยอด
อ้าว
ถูกเหรอ
สุดยอด
เย็ดนึกว่ากินหอยใครวะ
โอเค เดี๋ยวเราไปคู่ต่อไปคือ
คู่สุดท้ายฮะ
กูดกับ F F ไป
Let's go
ไอ้สัตว์
ไปเลื่อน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 
กูก็เท่าพวกมึงอะ
บอกเลยสิ
เช็คก่อน เช็คก่อน
มาฮะ
พร้อมนะฮะ ตอนนี้เราได้คำไปเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาบอกพูดกันว่าคือคำอะไร
อะ
โอเค พร้อม
รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี
เอานั้นตัวเอฟ
อ่า
เอ้ ยอย่า
เย็นเต้นเฮ้ย
เข้ามันมากฮะ เพลงเข้ามันมาก
เพลงมันมากแต่โน้ตบุ๊กสามหมื่นเดี๋ยวหล่น
เพลง เอ่อ ใจเย็นนะ
มันไม่ได้ยินด้วยประเด็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหล่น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 
อ่านั่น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 อะไรหล่นอะไร
หล่นหล่นหล่นไอเอฟหล่น
รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี
อ๋อ
พร้อม เริ่ม
ไปฮะคำแรก
อันนี้ตีได้เลยปะ
ฮะ
อันนี้ตีได้เลยปะ
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่ง
มาฮะกูเรา
เฮ้ยมา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ตึง
ผมบอกเลยว่ามีความใกล้เคียงค่อนข้างต่ำ
แน่นอน
เออ
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
เหี้ย
เอ้ย
ตึง
เออถ่ายถูกง่ายมันจะง่ายไปไง
เฮ้ย
โอ้ย
อุ้ยเหี้ยเหรอวะ
เอาแล้ว
เฮ้ยคุณโอ้โห
โอ้โหว่าไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ผมว่า ผมบอกแล้วเป็นตึง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยเมื่อกี้กูกดเอฟบอกว่าไม่ใช่โอเคจบละ
เฮ้ย
อันเนี้ยอยู่ที่ความ
ผมว่าน่าจะค่อนข้างเขาเก่งมาก
เออ ถ้าเฮียในฉลาดอะเฮ้ย ตึงอยู่
ลงนู่นหมดเลย
ผู้ประสบภัยทั้งเจ็ดคนแป้ง
แปด
ไม่ไม่ถ้าตอนแรกมันพิมพ์ไม่ได้อะ
หลัง
ได้ตัวแล้ว
มาฮะ
ๆอุ้ยตึง
แถวๆนี้ปะ อะประมาณนี้อะ
ตึง
มั่นใจไหมครับ
ตึงมั่นใจเปล่า
แม่ขายตรงไหนไหมครับ
ไม่แก่ไม่แก่
อะ คุณเปิดตาแล้วคุณดู
เปิดตา ผมว่าได้อยู่
สุดยอด
ผมว่าได้แต่อยู่ความที่ฉลาด
ได้
มันอยู่ความฉลาดไอ้เงี้ยแหละ
ใครก็ได้เอาสติออก
อะ ไอเอฟ
เอฟทาย
อุ้ยหิมะหิมะ
งัวเหรอ
เฮ้ยเชี่ยคำแรกของเขา
อ่าคุณคิดว่าอะไรครับ
อะ ให้คุณพิจารณาก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเข้าโน้ตบุ๊กแป๊บนึงนะ
งัวให้เหรออืมอื้อหื
โอ้
อไอ้เย้ย
ทาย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 เอฟเอฟเอฟอยู่นิ่งเอฟทายก่อนเอฟเอฟอะ
เฮ้ย เอฟอยู่นิ่ง คุณ
คำ
ได้
ทักมาเลย
ตอบแรก คำตอบแรก
มีแปดพยางค์
มีไปพยางค์ตามมาตามมา
ได้ไปยัง
รอบแรกก่อน
นัก น้องเอ้ยนัก นักเหรอนักเอ้ยรักงัวให้ผูก
อ่า อะ
รักลูกให้ตี
ยืนยันไหมครับ
คุณมั่นใจเปล่า มั่นใจเปล่า
มั่นใจ
มั่นใจ โอ้โหผมบอก
มั่นใจ รัก รักงัวให้ผูก รัก รักงัวให้ผูก รักลูกให้ตีอ่าใช่ รักงัวให้ผูกใช่
มั่นใจเปล่า
รักลูกให้ตี
ก็เลย
รักบัวให้ถูก รักรวยเต้
ตัดไปไป
มาได้แค่สามคำไอ้เหี้ย
ไปต่อไป เอฟพิมพ์กูไทย
สลับกัน
ไป
A few minutes later.
ไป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 ้
โอ ยเอฟเอ้ย
ไม่ค่อยรักเอ็มเท่าไหร่แล้วนะ
อู้ฟังพกอะ
เราได้คำมาแล้วนะครับผม การรอบสุดท้าย ก่อนที่เราจะไปสรุปผลคะแนนกัน มา ตัวละบาทภาษาอังกฤษ เริ่ม อ่า
กูเห็นวางนิ้วก็ผิดอะ อะ
อะพร้อมพิมพ์
วางนิ้วให้ดีเด้อ
อะพร้อมพิมพ์
การพิมพ์มาสองปีอะ
กูยังไม่รู้เลยมันถูกหรือเปล่า
ภาษาอังกฤษปะน่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอะตอบเรื่องครับ
ไม่แน่ใจอะภาษาอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้
วายเส
ไอ้สิมันคิดชื่อช่อง อะอุ้ยเชี่ยเอฟมึงมึงไม่น่าตกอังกฤษอะ
อืม โอเคนะ
พร้อมป่ะมั่นใจเปล่า
อะ
มั่นใจ
เดี๋ยวให้พี่เอฟเขาเปิดเปิดตาก่อน
โอเคเปิดตา
เฮียอะไรอะ
มันมั่นใจไหม ได้ป่ะ
คุณมั่นใจเปล่าพร้อมนะ
มั่นใจเลย มั่นใจ ผมว่า
เริ่ม
ว่าเพื่อนผมตอบได้
สามสองหนึ่ง
อ่า
เริ่มครับไป
เพลงดับพอดี
กูเปิดนะกูเปิดฮะ
อุยปัญหา
อ่าสว่าง
มันจ้าซะเหลือเกิน
มึงมีเหี้ยอะไรอะ
เอ๊ะ
อ้าวพร้อม
ขอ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 ใบ้นิดนึงมันเป็นภาษาอังกฤษ
อ่ามาเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
มันเป็นภาษาอังกฤษขู่กูบอกเลยนะ
เอ๊ะไม่น่าตกภาษาอังกฤษนะครับเนี่ย
เออไม่ต้องบอกว่า
จำแป้นเลยเฮียดูแล้วไงก็รหัสหมอว่ะเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ร่วงหมดเลยนะ
มันเทียบภาษาอังกฤษเดี๋ยวมันเกี่ยวเฮียภาษา เกี่ยวกับอะไรวะ
เอางี้ใบ้นิดหนึ่งไม่ใช่สุภาษิต
เออ
ไม่ใช่สุภาษิตเพื่อ เพื่อจะได้ไม่ไปโกงคนอื่นมากเกินอืม
คำเฮียอะไรอะ
เออมีเขาโกงอยู่
กี่คำกี่คำอะกี่คำ
สาม
ถ้าเสร็จจะรับบทเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะ
เฮ้ยกูว่ามึงได้กูอะ มันขึ้นมาแล้วอะ
เงียบเงียบ
มุกเก่าเลย
เกี่ยวกับเฮียอะไรอ่ะ คนเหรอ
อ่า ใช่
คนด้วย
มันก็ไม่
A few minutes later.
คำนี้เราจะเจอบ่อย
ตัวละบาท
เฮ้ย คุณมั่นใจคำตอบไหมฮะ
มั่นใจอะ
เฉลย
ตัวละบาท
เอ๊ะ
โอเค ก็ผลสรุปคะแนนก็ขึ้นตามนี้ โอเคก็สำหรับตัวระบาดอยากเล่น EP หนึ่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยก็คะแนนก็ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่
อะไรขนาดนั้นก็
ได้อยู่ได้อยู่ แต่อย่าไปบอก
อยากให้อยากให้ใครรู้ว่าเราเรียนมาติก็พอ
เออไม่รู้ใคร
นะฮะว่าเราอยากอยากให้ใครรู้ว่าเราเรียนมาติก็พอใจแล้ว
อ่า ก็ใครที่ดูคลิปนะครับ อย่าลืมไป follow TikTok เรา
ก็ฝากให้
อ่า
ก็เพจ Facebook
กำลังใจเราด้วย
เพจเฟซบุ๊กแล้วก็อิน
ครับ
ดี
IG ของพวกเราด้วย แล้วก็ช่องหลักของพวกเราด้วย
อ่า
ครับผม
อยากให้เล่นอะไรก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวพวกเราจะเอาไปพิจารณาพิเศษ
ใช่ มีตัวระบาดอยากเล่น มีเรามีหลายรายการครับผมรอติดตามกันได้
การเดียวมันก็แย่แล้วไอ้เหี้ย
ไป
โอเค เดี๋ยวเราไปละ เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย